สำหรับผู้ที่ได้รับความรอดแล้วเราต้องไม่ยอมให้มีสิ่งใดมามีอิทธิพลเหนือเป้าหมายสูงสุดชีวิตของเราได้เลยพี่น้องรู้ไหมครับแผ่นดินสวรรค์คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเราทุกคน
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้เราพบกับรายการ Living Life อีกครั้งหนึ่งผมสมศักดิ์ จิตรุ่งเรืองนิจจะขอนำเสนอบทเฝ้าเดี่ยวในพระธรรม1เปโตรบทที่5ข้อที่8ถึงข้อที่14
1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 8 ถึง 14
จงควบคุมตัวเอง จงระวังระไวให้ดี ศัตรูของพวกท่านคือมาร ดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียน เที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ จงต่อต้านมันด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ โดยรู้ว่าพวกพี่น้องของพวกท่านทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน และหลังจากพวกท่านทนทุกข์ชั่วเวลาหนึ่งแล้ว พระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิ้น ผู้ได้ทรงเรียกให้พวกท่านเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ของพระองค์ ในพระเยซูคริสต์ พระองค์เองก็จะทรงฟื้นฟู จะทรงค้ำจุนให้มั่นคง จะทรงเสริมเรี่ยวแรง และจะทรงให้พวกท่านตั้งมั่นอยู่ ขออานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจ อาเมน ข้อความลงท้าย ข้าพเจ้าได้เขียนอย่างย่อๆมาถึงพวกท่าน ผ่านทางสินวานัส ซึ่งข้าพเจ้าถือว่าเป็นพี่น้องที่ซื่อสัตย์คนหนึ่ง ข้าพเจ้าหนุนใจ และเป็นพยานแก่พวกท่านว่า นี่เป็นพระคุณแท้ของพระเจ้า จงตั้งมั่นคงอยู่ในพระคุณนั้น เธอผู้อยู่ในเมืองบาบิโลน ซึ่งทรงเลือกไว้เช่นเดียวกัน และมาระโก บุตรของข้าพเจ้า ฝากคำทักทายมายังพวกท่าน จงทักทายกันด้วยธรรมเนียมจูบอันแสดงความรักต่อกัน ขอสันติสุขดำรงอยู่กับพวกท่านที่อยู่ในพระคริสต์เถิด
พี่น้องเคยคิดไหมครับว่าทุกๆวันเนี่ยเราต้องพบกับเรื่องท้าทายที่เข้ามาในชีวิตมากมายก็มีทั้งเรื่องลบมีทั้งเรื่องบวกสลับกันไปแต่ที่แน่ๆนะครับทุกเรื่องก็ท้าทายความเชื่อของเราท้าทายความสัตย์ซื่อของเราที่มีต่อพระเจ้าทั้งนั้นเราเองจะตอบสนองต่อเรื่องท้าทายอย่างไรครับพระธรรมเปโตรตอนนี้เตือนเราให้ระมัดระวังเนี่ยครับการโจมตีของมารซาตานในช่วงเวลาที่เราไม่ระวังตัวเราจะถูกทำร้ายด้วยความคิดแบบโลกเราจะถูกกระแสโลกพัดให้เราทั้งหลายเนี่ยลุ่มหลงกับสิ่งที่โลกนั้นยั่วยวนเราตลอดเวลาอิทธิพลของมารซาตานนะครับมีอยู่ทุกๆอย่างในวิถีของโลกและแทรกซึมแม้แต่สังคมของคนที่เชื่อพระเยซูคริสต์ด้วยวันนี้เองเราต้องคิดว่า เราสนใจอะไรเป็นหลักเราสนใจชีวิตแห่งความรอดหรือเราสนใจโลกนี้ที่มีสีสันความฉลาดของเราความเก่งของเรากำลังของเราเนี่ยจะมีมากเท่าไหร่ก็ตามแต่เราละเลยการมองภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้เลยและเรามองข้ามการพึ่งพาพระเจ้าไม่ได้พี่น้องครับเมื่อไหร่ที่เรายกตัวเองมีคุณค่าเหนือกว่าพระคุณของพระเจ้านั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของอันตรายเราไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าชีวิตของเราจะเติบโตแค่ไหนเพราะเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยเวลาเรียนรู้ก็มักจะมีแนวทางมีเคล็ดลับที่จะพัฒนาชีวิตของเราให้เติบโตให้ดีขึ้นแล้วก็เป็นคนที่มีกำลังมีปัญญาที่ดีกว่าเดิมแต่รู้ไหมครับว่าพระเจ้าสนใจนะครับว่าเราจะแข็งแรงแค่ไหนเราจะมีความเชื่อแค่ไหนและเราจะรู้จักการจงรักภักดีกับพระองค์มากขึ้นแค่ไหนวิถีของคริสเตียนจึงต่างกับวิถีของโลกเพราะคริสเตียนเรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้นำพาชีวิตคนที่รับความรอดแล้วต้องจดจ่อกับพระเจ้าเพราะว่าพระองค์เป็นผู้ประทานความรอดอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าอย่าหลงประเด็นนะครับเพราะเป้าหมายใหญ่ของเราคือแผ่นดินสวรรค์ไม่ใช่แผ่นดินโลกนี้อย่ายอมให้ความเร่งด่วนของโลกนี้นะครับมาทดแทนความหวังในองค์พระเยซูคริสต์และที่สำคัญครับเราอย่าทุกข์ใจเกินเหตุเพราะว่าพระเจ้าทรงสัญญาที่จะดูแลรักษาและอยู่กับคนของพระองค์แน่นอนคำสัญญาของพระเจ้านั้นเชื่อถือได้มากกว่าคำสัญญาของมนุษย์ในหนังสือ1เปโตรบทที่5ข้อที่10กล่าวไว้ดังนี้และหลังจากพวกท่านทนทุกข์ช่วงเวลาหนึ่งแล้วพระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิ้นผู้ได้ทรงเรียกให้พวกท่านเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์พระองค์เองก็จะทรงฟื้นฟูจะทรงค้ำจุนให้มั่นคงจะทรงเสริมเรี่ยวแรงและจะทรงให้พวกท่านตั้งมั่นอยู่ขอบคุณพระเจ้าครับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกชัดเจนนะครับว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยในชีวิตของเราในทุกๆเหตุการณ์ถ้าเราสังเกตพระคัมภีร์ตอนนี้ให้ดีไม่ว่าเราจะพบกับวิกฤตหรือปัญหาพระคัมภีร์บอกว่าความทุกข์เหล่านี้ไม่ใช่เป็นความทุกข์ที่จะอยู่กับเราตลอดไปไม่มีวันจบสิ้นแต่พระคัมภีร์ชี้ว่าไม่ว่าความทุกข์ใดๆก็ไม่สามารถเปรียบกับความสุขนิรันดร์ที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ได้ความทุกข์ในโลกนี้มีวันจบครับแต่ความสุขสงบในแผ่นดินสวรรค์นะครับยิ่งใหญ่และจะยืนอยู่กับเราตลอดไปวันนี้เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ลองมาพิจารณาชีวิตของเปโตรนะครับอดีตคนที่เคยปฏิเสธพระเยซูคริสต์คนที่เป็นผู้ที่หวาดหวั่นต่ออำนาจของรัฐแต่วันนี้เปโตรเป็นคนใหม่เป็นสาวกที่ร่วมปฏิบัติรับใช้มีความกล้าหาญที่ยืนหยัดกับองค์พระผู้เป็นเจ้าและพร้อมที่จะตายเพื่อพระเยซูคริสต์แล้วถ้าพระเจ้าทรงเปลี่ยนชีวิตอย่างเปโตรได้พระองค์ก็เปลี่ยนชีวิตของพวกเราได้เช่นกันพี่น้องเชื่อไหมครับพระองค์เปลี่ยนชีวิตของเราได้เหมือนกันเราจงมั่นใจว่าชีวิตนี้เป็นชีวิตที่พระเจ้าทรงเลือกสรรถ้าเราอยากจะเป็นชีวิตที่ถูกสร้างใหม่ได้จริงอย่างหนึ่งก็คือการยอมจำนนกับพระเจ้า ในทุกๆกรณีขอพระเจ้าอวยพระพรครับเราจะร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เมื่อข้าพงทั้งหลายตึกตองวิถีชีวิตที่พระองค์ทรงตระเตรียมให้กับข้าพงทั้งหลายข้าพงทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์เพราะว่าพระเยซูทรงจ่ายราคาทั้งหมดเพื่อให้ข้าพงทั้งหลายได้รับความรอดแล้ววันนี้ขอให้เป้าหมายชีวิตของข้าพงทั้งหลายมีความมุ่งมั่นที่จะจดจ่อกับแผ่นดินสวรรค์และความหวังนี้คือความหวังภายใต้พันธสัญญาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าอย่าให้ข้าพงทั้งหลายหวาดหวั่นอย่าให้ข้าพงทั้งหลายยอมแพ้กับสิ่งล่อลวงและวันนี้ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นผู้ที่ประทานกำลังให้ปัญญาและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังแห่งชีวิตที่เราจะก้าวเดินกับพระองค์และเดินสู่ความสำเร็จที่พระองค์จะทรงตระเตรียมไว้อธิษฐานสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับหลังจากที่เราได้ฟังผ่านรายการ Living Life แล้วอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องนั้นกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของ CGN ไทยเวลาเดียวกันนะครับท่านสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับผ่านช่องคอมเมนต์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยขอพี่น้องที่จะอธิษฐานเผื่อทีมทำงานนะครับและรวมทั้งการมีส่วนถวายทรัพย์เพื่อเป็นพระพรในการส่งต่อให้กับคนอีกมากมายขอพระเจ้าอวยพระพรครับ